สวัสดีครับก็ไม่พบกันนานเลยนะครับ ผม Tyranny นะครับ วันนี้กลับมา cast เกมให้ทุกท่านชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ออกก่อนนะครับ เกมที่เราจะ cast วันนี้ก็จะเป็น MiniMetro นะครับ Wargame Red Dragon ก็รอกันสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะเล่นยาวๆสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ MiniMetro เนี่ยก็เป็นเกมที่ยังอยู่ในช่วง beta นะครับ ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นแล้ว ติดมากจริงๆครับ ทั้งที่เกมนี้เล่นง่ายมาก แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น beta version 5 นะครับ ก็ยังไม่มีเสียงนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาเนี่ย ก็ จะมีโหมดให้เลือก มีอยู่ 3 โหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เล่นได้ 2 โหมด คือโหมด Commuter นะฮะ เมื่อก่อนชื่อโหมดGeneral นะครับ แล้วก็ Scenic นะครับ Scenic นี้เมื่อก่อนเป็น Zen Mode นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะมาดูกันที่โหมดปกติหรือว่าโหมด Commuter ก่อนนะฮะ โหมด Commuter เนี่ยก็จะเน้นไปที่การขนส่ง ผู้โดยสารนะครับ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตามสูตรของ เกมSimulation ผสม Puzzle นะครับ อาจจะเห็นว่ากราฟิกในเกมนี้มันไม่ได้สวยงามมากมายนะครับ เสียงก็ไม่มี แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำให้ลองนะฮะ ตัวเกมไม่แพงมากนะครับ น่าจะอยู่ ตอนนี้ Steam เป็นราคาไทยแล้ว น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็ จะมีแผนที่ให้เลือกนะครับ ตอนนี้เล่นได้ 4 แผนที่คือลอนดอน ปารีส นิวยอร์ก แล้วก็เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ แต่ว่าเขาเตรียมแผนที่ไว้อีกหลายแผนที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเซาเปาโล ฮ่องกง ไคโร ออกแลนด์นะครับ แต่ว่า วันตอนนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่แผนที่แรกคือลอนดอนก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือ leaderboard นะครับ ซึ่งจะดูว่าคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยเขาขนส่งผู้โดยสารได้กี่เปอร์เซ็นต์ ส่ง passenger ไปกี่คนนะครับ ก็ ผมเล่นมานี่ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งได้ <laughs> นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 3,000 กว่าอยู่นะฮะ ส่งผู้โดยสารได้แค่ 1,700 กว่าคนนะครับ เอาครับ กด play เลยฮะ เกมค่อนข้างเร็วนะครับ เล่นง่ายๆไม่ยากครับ ใช้คลิกเมาส์ซ้ายอย่างเดียวนะครับ ในการ ลากนะฮะ การควบคุมเนี่ยก็กด Space Bar จะ stop เกมนะครับ Space Bar ทีเกมก็จะเดินนะครับ เราใช้คลิกเมาส์ซ้ายในการลาก ตรงนี้เป็นเวลานะครับ แต่ละอาทิตย์ครับ เราจะเริ่มลากเชื่อมแต่ละจุดนะครับ จะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีจำนวนผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารสี่เหลี่ยมก็จะไปจุดสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเชื่อมทุกจุดเข้าหากันนะครับ ถ้าข้ามแม่น้ำก็จะมี สะพานหรือว่าอุโมงค์นะครับสำหรับข้ามแม่น้ำถ้าเราคลิกตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีสายสำรองอยู่อีก2สายนะครับ สายสีแดงกับสายสีน้ำเงิน แล้วก็มีอุโมงค์สำรองอยู่อีก 1 อุโมงค์นะครับ เพื่อความสวยงามเนี่ยผมก็จะไม่ลากต่อไม่ลากวกกลับไปนะครับ ผมจะลากตั้งสายใหม่เลยนะครับ โดยการ เชื่อมให้ได้ครบวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับในเบื้องต้นเพื่อที่จะขนส่งผู้โดยสารให้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีสถานีใหม่เกิดขึ้น แต่ว่า เส้นเก่าเนี่ยไม่ได้เชื่อมที่สถานีใหม่นะฮะจะเห็นว่าเป็นรอยสีขาวเหมือนเป็นอุโมงค์ลอดผ่านอยู่ เราก็สามารถลากมานะครับให้มันเข้าสถานีใหม่ได้ ทีนี้ก็จะหยุดแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยดีเพราะจะมีอยู่3จุดที่เป็นวงกลมไล่กันไปเลย ซึ่งจะทำให้การขนส่งผู้โดยสารเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะฮะ จริงๆควรจะสลับกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราปรับแก้ได้ทีหลังนะฮะ ตอนนี้เราใช้อย่างนี้ไปก่อน จำนวนผู้โดยสารที่ขนส่งก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ลาก อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งมา ถามว่าทำไมต้องลากอีกสายหนึ่งก็เพราะว่า ผมจะแพนเอาไว้ก่อนนะฮะว่าสายที่เดี๋ยวแผนที่จะขยายขึ้นเรื่อยๆเองโดยอัตโนมัตินะครับ สายที่มาทางฝั่งขวามือเนี่ยเราใช้สายสีเหลืองในการดูแลนะครับ สายสีแดงเนี่ยจะเป็นฝั่งซ้ายและอ้อมขึ้นด้านบนนะฮะ ส่วน ลงด้านล่างเนี่ยจะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มสายขึ้นมา พอถึงวันอาทิตย์ปุ๊บนะครับ พอหมดวันปุ๊บเนี่ยก็จะมีโบนัส เพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ อาจจะเป็นอุโมงค์เพิ่มสายรถไฟสายสีใหม่ๆ หรือว่า คาทิตเพิ่มให้กดตรงคาทิตก็คือ ผมอ่านผิดตลอดเลยอะ คาริเอตนะครับ คาริเอตก็คือตู้นะครับ บางครั้งเนี่ยเมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจำเป็นต้องใช้รถไฟที่ ตู้ยาวนะฮะ เพราะว่า ขนผู้โดยสารได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเสริมตู้ไปนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่เสริมตู้นะครับ ผมจะเลือก ลายใหม่ก่อนจะมีลายสีฟ้ามาตุนแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ใช้นะฮะ ลายสีฟ้าเรายังไม่ใช้ แล้วตรงนี้ผมก็จะลาก สายสีน้ำเงินตัดเข้ามานะฮะ เพื่อที่จะลาก ลงด้านล่างนะครับ ตัวสถานีใหม่เนี่ยก็จะสุ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ บางทีก็จะสุ่มเปลี่ยนสถานีเก่าให้เป็นรูปให้เป็น สัญลักษณ์ใหม่นะครับ อย่างเป็นดาวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ตรงนี้จากเดิมที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นดาวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาสามเหลี่ยมเข้ามาเพิ่มในสายสีแดงนะครับ การมี สัญลักษณ์ครบๆหรือมากที่สุดนะครับ ในแต่ละสายเนี่ยมันจะมีผลนะครับที่จะทำให้ ผู้เล่นเนี่ย ทำให้ผู้โดยสารเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนสายไม่ต้องไปสถานี interchange ไม่ต้องมาหยุดตรงนี้นะครับ ซึ่งสถานีตรงนี้เนี่ยจะเป็นสถานีที่ สะสมนะฮะ เป็นสถานีที่สะสมผู้โดยสาร จำนวนมากๆนะครับทำให้ เกมจบ เราแพ้ได้เร็วขึ้นเราจะแพ้ก็ต่อเมื่อผู้โดยสารเนี่ยอยู่รอในสถานีใดสถานีหนึ่งเนี่ยเกินระยะเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อเกินปุ๊บเนี่ยประมาณ 2-3 วันปุ๊บเนี่ยเวลานับถอยหลังก็จะเริ่มเดินเมื่อเวลานับถอยหลังเดินปุ๊บ ก็จะถูก พอเวลานับถอยหลังเดินถึงที่ ขีดจำกัดปุ๊บเนี่ย เกมก็จะจบนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมเปลี่ยนสายสีแดงแล้วนะครับให้เป็นสายที่ยาวขึ้นแล้วก็ไป อ้อมมาทางนี้นะครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนสายสีน้ำเงินด้วยนะฮะสายสีน้ำเงินเนี่ย เราจะเปลี่ยนให้ มาทางกรอบนี้แทนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสาย สี เหลืองนะครับสต็อปก่อนแล้วกันฮะตอนนี้เราจะเปลี่ยนสายสีเหลืองเนี่ยไปทางกาบอย่างเดียวนะครับ ผมจะ ปรับอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะลากสายใหม่นะฮะ ขึ้นมานะครับ มาผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ ผ่านตรงนี้นะฮะแล้วก็ ขาดสีอะไรเอ่ยขาดสี่เหลี่ยมปักลงมาเลย ไม่สวยเลยอะ เวลาลากเนี่ยผมก็จะดูนอกจากดูความสวยงามแล้วนะก็จะดูระยะทางด้วยนะฮะจริงๆเท่าที่ลองเล่นดูเนี่ย สถานหนึ่งสายเนี่ยไม่ควรมีเกินประมาณ7สถานีนะครับเพราะว่า ผู้โดยสารรถจะวิ่งพอรถวิ่งไกลเนี่ยผู้โดยสารจะสะสมเนี่ยสายสีเหลืองเริ่มสะสมแล้วนะครับ เราก็จะลาก มาตรงนี้แทนนะฮะสำหรับสายสีเหลือง แล้วก็ ตรงนี้ผมควรจะไปยังไงดีผมจะมา จุดวงกลมนะครับจะมาสถานีวงกลม ผมก็จะเข้าสถานีนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าแล้วก็ตัดขึ้นอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ๋อผมรู้ละ เราเอาสายสีแดงมาดีกว่า นะครับสายสีแดงมาสายสีแดงก็เป็นสายตัดเฉียงนะครับ ทออันนี้นะฮะ มาแล้วก็มาเข้าสถานีอินเตอร์เชนนะครับโอเคครับทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยเราจะเปิด สายวิ่งกันใหม่นะครับ เนี่ยครับพอเราตัดสายให้สั้นลงเนี่ยสายสีเหลืองเนี่ย สั้นลงปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นได้เลยว่า รถไฟจะเก็บคนได้เร็วขึ้นนะครับ ครับพอดีเลยดึงออกมาปุ๊บเราก็ได้ปิดสายสีเหลืองแล้วนะฮะ เข้าสัปดาห์ที่3ครับเราก็จะเริ่ม ใหม่เราตุน ตู้เพิ่มเอาไว้สักตู้หนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้สายที่ถ้าดูสายที่น่าจะมีปัญหาที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสายสีฟ้าอ่อนนะครับซึ่งเป็นสายที่ยาวนะฮะ ยาวที่สุดเลยตอนนี้นะครับผมจะดึงสายสีน้ำเงินขึ้นไปนะครับแล้วก็ มาเชื่อมตรงนี้แทนนะครับถามว่าการเปลี่ยนอะไรตรงนี้เนี่ยมีผลยังไงนะฮะก็จะมีผลทำให้ เวลาเราเปลี่ยนสถานีจุด interchange เนี่ยก็จะมีผลทำให้ ช่วงแรกๆเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ยมันไม่ไป กักกันไม่ไป ผสมกันอยู่แถวนู้นแถวนี้เยอะเกินไปนะครับอันนี้ผมลากยาวลงมาก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะ ถ้าเราคลิกที่สายเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยเราขี้เกียจดึงมาลากใหม่เราสามารถคลิกที่สายเลยนะครับแล้วก็ลากไปชนได้เลย นะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเล่นให้ถึงเกมจบให้ดูก่อนนะฮะก็จะ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันส่วนใหญ่เกมจะไม่ค่อยยาวนะครับก็จะอยู่ที่หลักประมาณ10กว่านาทีได้นะฮะเท่าที่ผมเล่นยังไม่มีปัญญาเล่นให้ยาวกว่านี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างมีปัญหานี้ครับพอเราลากยาวปุ๊บเนี่ยสายสีแดงจะเริ่มมีปัญหาขึ้นมาอีกสายหนึ่งละแต่ตอนนี้สายสีแดงยังดีอยู่เพราะว่าสายสีแดงเนี่ยวิ่งลักษณะที่ ตัด ขวางนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาว่า ยึกยักเยอะไปนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปเข้าแต่ละสายสายสีแดงเนี่ยคือตัวที่จะตัดระหว่าง interchange ไป interchange นั่นเองนะครับ จริงๆผมไม่แน่ใจใช้คำนี้ว่า interchange นี่ถูกไหมผมก็เลียนแบบมาจาก BTS ของจริงนะฮะ โอเคตรงนี้เราก็จะปิดเข้ามาครับสายสีเหลืองเราจะหยุดแล้วนะฮะเราจะไม่เพิ่มสายสีเหลืองละนะครับ ผมถือว่า เข้าแล้วผมจะ เข้าเอาปิดรอบไปเลยนะครับให้เป็นวงเลย ซึ่งการเป็นวงเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมบอกก่อนผมยังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะ แต่ว่ามันก็สวยงามดีนะครับผมก็รู้สึกว่ามันสวยงามดี โอเคครับอันนี้เราก็คงต้องเพิ่มอุโมงค์ก่อนนะฮะเพราะว่า ถ้ามีอุโมงค์ต้องทะลุมาอีกเนี่ยน่าจะลำบากนะฮะ ก็ถ้ามองว่านี่เป็นลอนดอนนี่คือแม่น้ำเทมนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของแม่น้ำเทมนั่นเองนะฮะ ซึ่งแผนที่เนี่ยบางครั้งเขาจะแบบหมุนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ทำให้เล่นแผนที่ซ้ำๆเนี่ยแล้วก็อันนี้เนี่ยเริ่มสะสมปุ๊บจะเริ่มมีเวลาเขาดาวนับแล้วนะครับ เราก็ไม่ค่อยเบื่อนักนะฮะ ผมจะดึงสายสีน้ำเงินลงมานะครับ จะพยายามดึงสายสีน้ำเงินลงมานะฮะเพื่อทำให้ โอ้โห มาเกิดกันอย่างนี้เลย เพื่อทำให้ สายอื่นเนี่ยไม่ให้ยาวๆเป็นสายๆไปนะครับ สีน้ำเงินยาวแล้วเนี่ยสีน้ำเงินเริ่มมีผู้โดยสารสะสม สีเหลืองก็เริ่มมีผู้โดยสารสะสมแล้วนะครับ ผมก็จะเติมรถลงไปนะฮะ เติมรถลงไป อันนี้ก็จะเติมรถลงไปนะครับ พอผู้โดยสารถูกดึงลงรถมาปุ๊บเนี่ย เวลาที่เขาดาวอยู่เนี่ยก็จะลดลงนะครับ เนี่ยสายสีฟ้าอ่อนเคลียร์แล้วนะครับ สายสีเหลืองนี่ยัง ก็จะเริ่ม มีมาอีก เราจะแก้ปัญหายังไงครับ คนเต็มใช่ไหมฮะ คนเต็มเราต่อขบวน อ้าว ไม่ทันครับ <laughs> โอ้ ต่อไม่ทันครับ เกมจบแล้วครับ แหมเร็วกว่าที่คาด เนี่ยครับ พอเวลาเดินจบปุ๊บ เกมก็จะจบนะครับ พอเกมจบ ก็จะมีให้รีสตาร์ททั้งหมดเนี่ยก็จะสรุปนะครับ ว่าเราขนส่งผู้โดยสารไป 375 คนนะฮะ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย 26 วันก็คือ 3 อาทิตย์กว่าๆ เกือบจะ 4 อาทิตย์แล้วนะฮะ เสียดายไม่ทัน นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นของเกม MiniMetro นะครับ ก็ไม่ได้แคสนาน ผมก็ ติดติดขัดขัดตะกุกตะกักอยู่ หลายอย่างนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ยังไงก็ หลังจากถ้ามีโอกาสว่างงานฮะ ก็จะกลับมา cast Wargame Red Dragon ต่อนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ งานค่อนข้างเยอะมากครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาถามไถ่ติดตามกันอยู่ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ วันนี้ก็แนะนำเกมสนุกสนุก สนุกสนุกกันอีกเกมหนึ่งนะฮะ ถูกๆด้วย MiniMetro นะครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับ